แจกสูตรยำปูอัดนะครับผมเมนูที่หลายๆ คนน่าจะชอบนะครับ พร้อมกับวิธีเลือกปูอัดยังไงนะครับ ให้อร่อยเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันได้เลยครับ ปูอัดที่พี่บิ๊กใช้นะครับใช้ของ kanifamily ปูอัด crabtosushi ครับเป็นปูอัดแท่งที่ทำจากเนื้อปลาทะเลเลยนะครับบดปรุงรสที่สำคัญเนี่ยอร่อยพร้อมทานนะครับพี่บิ๊กการันตีเลยว่าอร่อยมากเลยครับผมมีคูปองลุ้นทองภายในซองด้วยนะครับผมนำมาหั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการครับ วันนี้พี่บิ๊กใช้อยู่ทั้งหมดประมาณ 20 ชิ้นนะครับ ต่อมาเรามาทำน้ำยำกันครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาร้านะครับ 1 ช้อนโต๊ะ พริกตามใจชอบเลยครับผม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ นำปูอัดที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลย ตามด้วยหัวหอมใหญ่แล้วก็ผักขึ้นช่ายครับผม ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบหนึ่งครับ นำมาจัดใส่จานได้เลย kanifamily ปูอัด crabtosushi นะครับ อร่อยมากๆเลยครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยเข้ากับน้ำยำมากๆเลยนะครับ น้ำยำได้ทั้งเปรี้ยวหวานเค็มนะครับผมใครที่ชอบปูอัดนะครับพี่บิ๊กแนะนำเลยครับ ไปจัด kanifamily ปูอัด crabtosushi นะครับผมได้ที่ห้างบิ๊กซีโลตัสและซูเปอร์มาร์เก็ตตามต่างจังหวัดก็มีครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่บิ๊กการันตีครับผม